ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาแบบบูรณาการภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านยางตั้งอยู่เลขที่ 229 หมู่ที่ 5 บ้านยาง ตำบลท่าลี่ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนในสถานศึกษาระดับชั้นประถมวัยจำนวน 35 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 92 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน 54 คน รวมทั้งสิ้น 181 คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 20 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 15 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 2 คน และนักการภารโรง 2 คน ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายทองอินอุบลชัย โรงเรียนบ้านยางเป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนทั้งหมด 12 ชั้นเรียน ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 มีดังนี้
1. Smart Students นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1มีความเป็นเลิศด้านวิชาการเรียนดี มีความสุข มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีสมรรถนะที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคต 1.1 เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านอยู่ในระดับดีขึ้นไป โรงเรียนมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนในระดับชั้นปฐมวัยให้มีพัฒนาการในระดับดีขึ้นไปครบ 100% โดยใช้การจัดกิจกรรมหลักทั้ง 6 กิจกรรมเป็นกิจกรรมการพัฒนา 1. ด้านการเสริมประสบการณ์ 2. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 3. กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมตามมุมประสบการณ์ 5. กิจกรรมเล่นกลางแจ้ง 6. กิจกรรมเกมการศึกษา โดยครูผู้สอนระดับปฐมวัยได้บูรณาการจัดกิจกรรมเรียนรู้ทั้ง 6 กิจกรรม 1.2 ป.1 อ่านออกเขียนได้ RT โรงเรียนได้เตรียมการจัดกิจกรรมการเตรียมความพร้อมในการทดสอบการอ่าน โดยมีกิจกรรมเสริมทักษะด้านการอ่านของนักเรียนชั้นป.1 กิจกรรมการอ่านแจกรูปสะกดคำ ฝึกทักษะด้านการเขียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเขียน 1.3 ป.2 อ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขคล่อง โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมฝึกทักษะการอ่านการเขียน กิจกรรมสูตรคูณหน้าเสาธง กิจกรรมนำเสนอหน้าเสาธง 1.4 ป.3 มีทักษะภาษาไทยและคณิตศาสตร์ระดับดีขึ้นไป โรงเรียนมีกิจกรรมยกระดับผลการสอบ NT โดยมีการวิเคราะห์ผลการสอบปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา ภาษาไทยร้อยละ 54.37 คณิตศาสตร์ร้อยละ 46.75 รวมทั้งสองด้านร้อยละ 46.54 1.5 ป.6 และม.3 มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตบรรลุตามค่าเป้าหมายตามที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโอเน็ตให้มีพัฒนาการที่สูงขึ้นทั้ง 4 วิชา โดยมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดใน Test Blueprint เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 1.6 ป.4 ถึง 6 มีทักษะชีวิต นักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 มีทักษะในการใช้ชีวิตการแสวงหาความรู้มีความมั่นใจในตนเองดำรงชีวิตด้วยความระมัดระวังมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 1.7 ม.1 ถึง 3 มีทักษะอาชีพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีทักษะอาชีพในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคตได้ 2. Smart Teachers ครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ต่อสถานการณ์ปัจจุบันมีความสามารถในการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและมีสมรรถนะที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคต 2.1 จัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะของผู้เรียน Active Learning ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 พัฒนาระบบการวัดและประเมินผล Assessment for Learning ครูมีเทคนิควิธีการในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ให้ผู้เรียนได้มีการแสดงออกมีความกระตือรือร้นในการเรียนมีความสามารถในการศึกษาค้นคว้ามีความสามารถในการใฝ่เรียนรู้จากทรัพยากรทางการศึกษาต่างๆ 2.2 ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้บรรลุเป้าหมายอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนด้านงบประมาณด้านบุคลากรให้มีการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ 2.3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพที่เน้นสมรรถนะด้านภาษาไทยด้านภาษาอังกฤษและด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้มีการพัฒนาด้านภาษาไทยภาษาอังกฤษและสื่อเทคโนโลยี 3. Smart Administrator ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1บริหารงานโรงเรียนมีความเป็นผู้นำมีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมการบริหารการศึกษาและมีสมรรถนะที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกอนาคต 3.1 ผู้บริหารมีการบริหารวิชาการและการเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารมีการวางแผนกำกับติดตามทางด้านการจัดทำหลักสูตรการวางแผนครูเข้าสอนตามรายวิชาและความรู้ความสามารถมีการนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอนตลอดเวลาและมีการส่งเสริมให้คณะครูสร้างบรรยากาศที่ดีในห้องเรียน 3.2 ผู้บริหารมีการบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีการจัดวางแผนการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและสภาพของโรงเรียน ตรวจสอบกำกับติดตามงานด้านวิชาการ งานอาคารสถานที่งานงบประมาณและงานบุคคล 3.3 ผู้บริหารมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมตามบริบทขององค์กร ผู้บริหารใช้นวัตกรรมการบริหารที่ทันสมัยและบริหารตามบริบทของโรงเรียนโดยใช้โมเดลการบริหาร 4D Step Model 4D Step Model โรงเรียนบ้านยาง D1 Decentralization การกระจายอำนาจ โรงเรียนบ้านยางมีการกระจายอำนาจดังนี้ มีการแบ่งงานให้รับผิดชอบอย่างเหมาะสม มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามความรู้ความสามารถ มีการแบ่งงบประมาณอย่างเหมาะสม มีการกระจายความเสี่ยง ยึดหลักธรรมาภิบาล Good Governance ใช้โรงเรียนเป็นฐานในการบริหาร SBM มีความรวดเร็วและคล่องตัวในการทำงาน เกิดนวัตกรรมที่หลากหลาย D2 Development การพัฒนาบุคลากร คือกระบวนการพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนที่มุ่งเปลี่ยนแปลงและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มีความรู้ความสามารถและทัศนคติที่ดีในการทำงานประกอบด้วย การประชุมสัมมนาการศึกษาดูงาน OJT On the Job Training การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงและการเรียนรู้จากบุคคลอื่นที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญ การพัฒนาตนเองการหาความรู้เพิ่มเติมหรือการใช้ e-learning เรียนรู้ด้วยตัวเอง D3 ดู การลงมือปฏิบัติที่ต้องใช้กระบวนการหรือวงจรคุณภาพ PDCA 1. แพลนการวางแผนการดำเนินงาน การกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ จัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย กำหนดคนทำงานกำหนดระยะเวลาการทำงาน กำหนดงบประมาณ การวางแผนที่ดีย่อมทำให้เกิดผลงานที่ดี 2. ดู การปฏิบัติงานตามแผน การทำงานให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ต้องมีโครงสร้างการทำงาน มีคณะทำงาน มีการกำหนดขั้นตอนที่ชัดเจน มีวิธีการทำงานที่เหมาะสม มีผู้รับผิดชอบมีระยะเวลาและงบประมาณที่เหมาะสม 3. เช็ค การตรวจสอบการปฏิบัติงานตามแผน มีการประเมินผลการดำเนินงาน ประเมินผลการดำเนินงานตามขั้นตอน ประเมินผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย เน้นประเมินปัญหาอุปสรรคจุดเด่นและจุดด้อยในการดำเนินงาน 4. Action การปรับปรุงแก้ไขการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาปรับปรุงการเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนาระบบที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไป D4 Direction การกำกับติดตามและนิเทศเป็นกระบวนการทำงานร่วมกันของผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้ได้มาซึ่งผลสัมฤทธิ์สูงสุดของผู้เรียนและองค์กรโดยมีจุดมุ่งหมายของการนิเทศ เพื่อพัฒนาคนและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการกระบวนการเรียนรู้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีขององค์กร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน เมื่อโรงเรียนบ้านยางบริหารจัดการและดำเนินงานตามโมเดล 4D Step จะทำให้เกิดผล คือ 1. เกิดการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ TQM Total Quality Management 2. นักเรียนคุณภาพ 3. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ 4. โรงเรียนมีคุณภาพ 5. นักเรียนเรียนดีมีความสุข 4. Smart School สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนรู้และการออกแบบระบบนิเวศการเรียนรู้ภายในโรงเรียนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลมีความปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 4.1 ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างโอกาสการเข้าถึงการศึกษาพัฒนาด้านกายภาพให้เป็นสถานศึกษาอบอุ่นปลอดภัยรู้เท่าทันไซเบอร์มีความสุขเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาสนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน พัฒนาสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย มีทีมสภากำกับดูแลนักเรียนช่วยกัน มีการติดตามนักเรียนที่เสี่ยงขาดเรียนเข้าเรียน ดูแลช่วยเหลือนักเรียนและสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4.2 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาโดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนโดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาให้นักเรียนได้มีทักษะการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและงานอาชีพ 4.3 ส่งเสริมผู้เรียนครูและบุคลากรให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและจัดการโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมีการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมรวมกับชุมชนและมีการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ
ขอขอบคุณคณะนิเทศติดตามและประเมินผลเป็นอย่างสูง คำติชมในครั้งนี้จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาในครั้งต่อไป ขอขอบคุณครับ